บ
ปาด
สวัสดีครับชื่อนายสุเมธโสดาดีครับชื่อเล่นชื่อตองครับ เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วผู้บ่าวศิลปกรรม
มานำกันครับ
มา โอปป้าโอปป้าส่งโอปป้าแห้งเฮ็ดจังใดคือมักหมอลำเนาะน้องลา
ครับผม ก็เริ่มแรกอยู่ในวงโปงลางครับ อยู่ของโรงเรียนบัดที่นี่ตอนแรกตีกลองก่อนครับเอาไปเอามาครูเลยมาจับเป็นนักร้องครับ ก็เลยร้องมาตั้งแต่ม.5 ม.5 ม.6 เริ่มร้องมาครับก็เลย
แสดงว่าเพิ่นเห็นแววเฮา
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยจับมาเป็นนักร้องแต่กี้ตีกลองเป็นอาจารย์นักดนตรี
แม่ครับตี แม่ครับเป็นอาจารย์นักดนตรีครับอยู่
โอ้ ตอนนี้เป็นหมอลำแล้ว
กะกึ่งหมอลำกึ่งหมอลำอยู่ครับแม่นครับ
เคยไปประกวดเวทีใดบ่
บ่เคยครับ
เวทีแรก
แม่นครับ
เตรียมหยังมาโชว์มื้อนี้
ก็มี ลำขอนแก่นครับ ครับผมแล้วก็ลูกทุ่งอินดี้ครับ
เอาตัวใดถนัดกว่ากัน คิดว่าสิมัดใจกรรมการได้
เอาลำก็ได้ครับลำก่อนครับจังอันนี้ครับ
เอาแล้วแต่เด้อมา
ครับ บังคมคุณพิทุนทาน ติดตามเบิ่ง ผลงาน ติชมไว้บ่ไล่ปล่อย แนะนำพาหาแก่ซอย คือคมทองส่องไต ดีให้ได้ลำเงา จงจีลังยังสัวเท่า
โอเค
ครับผม
โอเค อันนี้ลำขอนแก่นเนาะ
แม่นครับ
ค่ะไป ก่อนใดต่อบัดเนี่ย
อันนั้นลำพื้นก็ได้ครับลำพื้นจากน้อยครับ
ลำพื้นมา
อินก้าวแล้วกะกาเพนเป็นกวง สีไปลวงพญาเมือง ให้แลนน้ำตามโกเน อินก้าวแล้วกะหอลงเวินเวิน เวินเวินก็เวิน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 ก็เวิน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 หอเจอเจยหอพายเวินลงอินก้าวแล้วก็หอเวินเวหาอินคือแล้วคือกาสักกุนีนานกกะเวินลงเมืองไต
โอเค โอเค ลำพื้นผ่านไปเอาขอฟังอินดี้แน่ว่าหันมาลองอินดี้ได้
อันไอ้มันบอล่ำครับ
ค่ะมาค่ะ
ไอ้ห้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี เพราะใจของอายคนนี้เคมีมันเป็นหมอลำ เกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามงาม เสียงโอละนอหมอลำห้องตามแบบบ่อายใคร
โอเค
ครับผม
เพลงเร็วไหนวะ
อันล่ำยาวก็ได้ครับล่ำยาว
เพลงเร็วไหม
เพลงเร็ว
แมน อยากฟังเพลงล่ำเอื่อยฟังไปแล้ว
อ๋อ คืนฮอดอ้ายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นซื้ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห
โอเค
งครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ก็ น้องเปตองนะคะ
ครับผม
เดินมาโอ้โหซันชายมาก บุคลิกภาพดี แล้วก็ ดูมีเสน่ห์น่าค้นหานะคะ ถามว่าตรงกับความเป็นไอดอลก็ ตรงเลยนะคะ แต่ว่ามาพูดถึงเรื่องการร้องรำซะหน่อย การรำน้องเปตอง วันนี้ยังมีปิ้นปิ้นเพี้ยนเพี้ยนเล็กๆอยู่นะคะแต่ว่าพอพี่บิวให้ร้องเพลงอ่ะอินดี้ที่เป็นเพลงเร็วเอิ้นอ้ายในเด้อนี่ดู
ครับผม
relax ขึ้นดูสบายฟังสบายมากขึ้น
ครับผมเพราะเก่าหัวแต่หัดร้องหัดรำมาครับแม่นครับ
นะคะ ค่ะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เรายังชั่วโมงบินยังน้อยเนาะแต่ว่าวันนี้แก้วเสียงก็ดีนะคะ แต่ว่าก็ฝึกเพิ่มนิดนึงฝากเรื่องนี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เปตองนะคะ มาลุ้นกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
สู้ๆค่ะ